ยินดีต้อนรับเข้าสู่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสตอรี่สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราเริ่มต้นกันที่หลังชนะ 3 นัดรวดอาโมริมติดโผชิงรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมเดือนตุลาคมล่าสุดรูเบน อโมริมเฮดโค้ชของปีศาจแดงมีชื่อติดโผรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมพรีเมียร์ลีกประจำเดือนตุลาคมหลังจากที่อโมริมพาแมนยูชนะเกมลีก 3 นัดรวดนะครับโดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดภายใต้การคุมทัพของรูเบน อโมริมสามารถยกระดับผลงานขึ้นมาได้อย่างชัดเจนหลังจากทีมปีศาจแดงสามารถเก็บชัยชนะในเกมลีกได้ต่อเนื่อง 3 นัดรวดในเดือนตุลาคมประกอบไปด้วยชนะซันเดอร์แลนด์2-0 ชนะลิเวอร์พูล2-1 และรวมไปถึงชนะไบรตัน4-2 ในเกมล่าสุดนะครับจนส่งผลให้ทีมปีศาจแดงขึ้นมารั้งอันดับ 6 ของตารางและจากฟอร์มดังกล่าวทำให้อโมริมมีชื่อติดโผลุ้นรางวัลกุนซือยอดเยี่ยมประจำเดือนนี้ร่วมกับมิเกลอาร์เตต้าจากอาร์เซนอลอูไนเอมิลี่จากแอสตันวิลล่าและรวมไปถึงอันโดนีอิลาโอล่าจากบอร์นมัธขณะที่ไบอันเอมโบโมแนวรุกฟอร์มแรงของปีศาจแดงซึ่งทำไปได้ 3 ประตูกับ 1 แอสซิสต์เมื่อเดือนตุลาคมตัวของเอมโบโมก็มีชื่อเข้าชิงนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนตุลาคมเช่นเดียวกันก็หวังว่าถ้าได้บ้องหันสามาฟอร์มจะไม่ตกนะครับทั้งรูเบนอโมริมและไบอันเอมโบโมก็แอบกลัวเหมือนกันนะครับเพราะเนื่องจากรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมกับรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนดูแล้วทีมไหนได้ไปก็มักจะฟอร์มตกนะครับเพราะว่าเมื่อเดือนที่แล้วโอลิเวอร์การ์เนอร์ของคริสตัลพาเลซได้ไปฟอร์มในเดือนตุลาคมไม่ดีทั้งเดือนเลยนะครับสำหรับคริสตัลพาเลซก็หวังว่าถ้าอาโมริมได้จะไม่โดนอาถรรพ์บ้องหันษา ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับข่าวดีแมนยูลิซานโดมาติเนสซ้อมกับทีมครั้งแรกในรอบ 9 เดือนดูเหมือนว่าข่าวนี้แฟนบอลแมนยูจะได้เฮนะครับเมื่อล่าสุดมีภาพของลิซานโดมาติเนสกองหลังจอมดุตัวของนักเตะสามารถลงซ้อมเต็มสูบได้แล้วนะครับหลังจากเจ็บไปนานกว่า 9 เดือนโดยคาดว่าตัวของมาติเนสมีลุ้นคัมแบ็กลงสนามช่วยทีมปีศาจแดงนัดเจอสเปอร์เดือนพฤศจิกายนล่าสุดรูเบน อโมริมกุนซือปีศาจแดงได้รับข่าวดีนะครับหลังอโมริมกำลังจะได้ลิซานโดมาติเนสปาการหลังฝั่งซ้ายกลับมาช่วยทีมได้ในเดือนหน้าโดยล่าสุดมีภาพของมาติเนสกลับมาลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้เป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่นักเตะพักยาวไปตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยมาติเนสเซนเตอร์แบ็กวัย 27 ปีได้รับอาการบาดเจ็บบริเวณเอ็นไขว้หน้าหัวเข่าฉีกขาดจากจังหวะเข้าปะทะกับอิสไมล่าซานแนวรุกของคริสตัลพาเลซในเกมที่แมนยูแพ้คาบ้าน2-0 จนตัวของมาติเนสต้องเข้ารับการผ่าตัดและต้องพักยาวไปถึง 9 เดือนและหลังจากการผ่าตัดตัวของมาติเนสสามารถลงซ้อมเบาๆได้ตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาแล้วนะครับก่อนที่ล่าสุดจะมีภาพของมาติเนสสามารถลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้วที่สนามซ้อมแคริงตันเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 30 ตุลาคม อย่างไรก็ตามคงจะเร็วเกินไปที่ตัวของมาร์ติเนสจะสามารถลงสนามช่วยแมนยูเกมออกไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันเสาร์ที่ 1 พฤศจิกายน โดยคาดว่าตัวของมาร์ติเนสอาจได้มีส่วนร่วมกับทีมนัดออกไปเยือนสเปอร์ในวันเสาร์ที่ 8 พฤศจิกายน ก็หวังว่าการกลับมาครั้งนี้จะสามารถยืนระยะได้นะครับสำหรับลิซานโดมาร์ติเนสเพราะเนื่องจากสไตล์การเล่นของมาร์ติเนสก็ถือว่าเป็นการเล่นที่เสี่ยงต่ออาการบาดเจ็บไม่น้อยนะครับกลัวว่าจะเจ็บยาวอีกเท่านั้น ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับแมนยูเอาจริงเดินหน้าเจรจาค้อนคว้าปาเกต้าเสริมแดนกลางตลาดหน้าหนาวล่าสุดมีรายงานว่าแมนยูและเวสต์แฮมเตรียมเปิดโต๊ะเจรจากันเรื่องการย้ายทีมของลูคัสปาเกต้ากองกลางทีมชาติบราซิลในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้หลังจากมีรายงานล่าสุดว่าตัวของนักเตะได้แจ้งกับต้นสังกัดแล้วนะครับว่าเจ้าตัวต้องการย้ายทีมตามรายงานล่าสุดของฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อสายตลาดนักเตะเผยว่าแมนยูกำลังยกระดับความสนใจอยากได้ตัวลูคัสปาเกต้าไปร่วมทีมในเดือนมกราคมหลังจากมีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่องว่าทีมปีศาจแดงต้องการเสริมผู้เล่นแดนกลางเข้ามาสู่ทีมแต่ดูเหมือนว่านักเตะที่ตกไปข่าวกับแมนยูในตอนนี้ล้วนแต่ถูกตั้งค่าตัวระดับ100ล้านปอนด์ทั้งนั้นทำให้แมนยูต้องไปมองหาตัวเลือกใหม่เพื่อดึงตัวเข้ามาร่วมทีมนะครับและล่าสุดแหล่งข่าวของฟุตบอลอินไซเดอร์เผยว่าลูเบน อโมริมได้เสนอชื่อของลูคัสปาเกต้ากองกลางทีมชาติบราซิลเป็นตัวเลือกที่เป็นไปได้ให้กับบอร์ดบริหารทีมปีศาจแดงพิจารณาดึงตัวมาร่วมทีมหลังมีรายงานว่าตัวนักเตะแสดงความต้องการย้ายทีมในตลาดรอบถัดไปนะครับและทางด้านทีมขุนค้อนก็เปิดกว้างที่จะปล่อยให้กองกลางวัย 28 ปีรายนี้ย้ายออกจากทีมเช่นเดียวกันโดยรายงานเสริมว่าข้อเสนอเพียงแค่ประมาณ 30-40 ล้านปอนด์อาจจะเพียงพอต่อการเซ็นสัญญากับปาเกต้ามาเล่นที่โอลด์แทฟฟอร์ดได้แม้ว่าตัวของนักเตะจะยังมีสัญญากับเวสต์แฮมจนถึงปี 2027 โดยมีรายงานว่าลูเบน อโมริมกุนซือปีศาจแดงชื่นชอบฝีเท้าของแข้งวัย 28 ปีรายนี้เป็นอย่างมากรวมไปถึงทีมงานเสริมทัพก็เห็นตรงกันนะครับเพราะเนื่องจากแมนยูก็ไม่ต้องการทุ่มเงินก้อนโตในช่วงกลางฤดูกาลเช่นเดียวกันและล่าสุดทางด้านเจสันวิลค็อกผู้อำนวยการกีฬาของแมนยูเพิ่งให้สัมภาษณ์เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมาว่าเตรียมเดินหน้าเสริมทีมให้กับลูเบนอโมริมเพิ่มอย่างแน่นอนโดยเล็งไปที่วิงแบ็กกับกองกลางสารพัดประโยชน์เป็นหลักซึ่งตัวของเจสันวิลค็อกเผยว่าเรามีแผนที่ชัดเจนเรารู้ดีว่าต้องทำอะไรและรู้ดีว่าจุดไหนของทีมที่ยังต้องพัฒนาถ้าเราต้องการติดท็อปโฟร์อย่างต่อเนื่องและรวมไปถึงมีลุ้นแชมเปี้ยนลีกเราจำเป็นต้องลงทุนกับขุมกำลังของทีมเพิ่มอีกมากสำหรับลูคัสปาเกต้าย้ายจากโอลิมปิกลียงมาอยู่กับเวสต์แฮมในปี 2022 ด้วยค่าตัวเบื้องต้น 40 ล้านปอนด์บวกกับโบนัสอีก 15 ล้านปอนด์และตัวของปาเกต้าก็เคยตกเป็นที่หมายปองของแมนซิตี้ในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 แต่ว่าตอนนั้นดีลต้องล่มไปนะครับเพราะเนื่องจากว่าตัวของนักเตะถูกสมาคมฟุตบอลอังกฤษสอบสวนเรื่องต้องสงสัยทำผิดกฎร้ายแรงอย่างไรก็ตามเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาทางด้าน FA สรุปว่าข้อหาหนักสุดคือการล็อกผลนั้นไม่มีมูลความจริงทำให้ตัวของปาเกต้าไม่ถูกลงโทษและจนถึงตอนนี้ตัวของปาเกต้าลงเล่นให้กับเวสต์แฮมไปแล้ว126 นัดยิงไปได้ 20 ประตูกับ 14 แอสซิสต์สำหรับปาเกต้าส่วนตัวแอปมีมองว่าน่าจะเป็นดีลที่ลงตัวที่สุดนะครับสำหรับรูเบน อโมริมเพราะเนื่องจากว่าตัวนักเตะมีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับไม่ต้องเสียเวลาปรับตัวมากนักและที่สำคัญที่สุดตอนนี้ค่าตัวถูกลงมากแล้วนะครับเหลือเพียงแค่ 30-40 ล้านปอนด์เท่านั้น ไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับบาร์เซโลนารอดูอนาคตแรชฟอร์ดก่อนตัดสินใจเลเอาหลังจากที่ราฟาเอลเลเอาดาวยิงทีมชาติโปรตุเกสวัย 26 ปีเคยตกไปข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมตลอดซัมเมอร์ที่ผ่านมาโดยมีทีมใหญ่ของยุโรปไม่ว่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกรวมไปถึงบาร์เซโลนาต่างให้ความสนใจดึงตัวนักเตะไปร่วมทีมแม้ว่าสุดท้ายแล้วบาเยิร์นมิวนิกจะปิดดีลกับหลุยส์ ดิอาซมาร่วมทีมและรวมไปถึงบาร์เซโลนายืมตัวแรชฟอร์ดมาจากแมนยูแต่ล่าสุดตามรายงานเมื่อวันที่ 30 ตุลาคมเดียริโอสปอร์ตสื่อในสเปนรายงานข่าวว่าสโมสรบาร์เซโลนากำลังพิจารณาคว้าตัวราฟาเอลเลอาของเอซิมิลานมาร่วมทีมอีกครั้งในช่วงตลาดซัมเมอร์หน้าแต่ว่าทุกอย่างจะยังคงขึ้นอยู่กับอนาคตของมาคัสแรชฟอร์ดนักเตะที่ยืมตัวมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยในรายละเอียดของข่าวระบุว่าอีกหนึ่งปัจจัยที่เป็นอุปสรรคของการย้ายทีมครั้งนี้ก็คือเรื่องค่าฉีกสัญญาที่เอซิมิลานตั้งเอาไว้สูงถึง 150 ล้านยูโรและหากจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นก็จะเจรจาในราคาไม่ต่ำกว่า 70-80 ล้านยูโรเท่านั้นเนื่องจากเอซิมิลานมองว่านักเตะเป็นกำลังสำคัญของทีมและมีอายุใช้งานอีกยาวและไม่คิดที่จะขายแข้งรายนี้ออกไปตั้งแต่ซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่กลับกันบาร์เซโลนามีออปชั่นที่สามารถซื้อขาดแรชฟอร์ดไปร่วมทีมได้ในราคาเพียงแค่ 30 ล้านยูโรเท่านั้นและตอนนี้ตัวของแรชฟอร์ดก็ฟอร์มดีอีกด้วยดูแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวของแรชฟอร์ดจะขายออกแบบถาวรหรือไม่เพราะเนื่องจากบาร์เซโลนาก็ตกไปข่าวกับนักเตะคนอื่นอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันซึ่งดูแล้วค่าเหนื่อยของแรชฟอร์ดน่าจะเป็นอุปสรรคนะครับสำหรับการย้ายเข้าร่วมทีมถาวรบาร์เซโลนาแม้ว่าออปชั่นซื้อขาดจากแมนยูจะถูกก็ตามและนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้าของวันที่ 31 ตุลาคมขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ตัวของแอดมินขอกราบสวัสดีครับ